ก็สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับ gamerkaon นะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูความคืบหน้าของคลังเก็บของนะที่ผมอัดคลิปไว้มา2 อาทิตย์แล้ว ซึ่งตอนนี้มันก็ถาง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแบบตกแต่งขอบกับพื้น แล้วก็ วัดหาจุดศูนย์กลางแล้วก็ทำตรงกลางเป็นใจกลางแล้วก็ทำทางสี่มุมครับที่ผมออกแบบไว้ในหัวนะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มี ซึ่งตอนนี้ผมเคลียร์เรื่อง monster เกิดแล้วครับ ส่วนหนึ่งก็คือ slime chunk ครับ slime chunk มันมีเยอะมากครับ ในหลุมนี้มีประมาณ 63 chunk ได้ครับ ที่ผมคาด แบบว่านับไว้นะ แล้วผมก็วาง go away monster ไว้ที่เป็นระบบเซิร์ฟเนี่ยครับเป็นระบบหัวเป็นเนี้ย กันไม่ให้ slime เกิดครับกันมอนทุกชนิดเกิดครับ มันก็จะมีกรณีที่ เป็น monster อย่างพวก pillager อะไรพวกนี้มันก็จะเกิดเหมือนเดิมครับพอเกิดมันก็จะลบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ ผมเซ็งอยู่กำลังอุดอยู่ครับ ก็คือเครื่องระเบิดมันลงมาก มากไปหน่อยครับ มากกว่าเครื่องอื่นประมาณ1บล็อกครับทำให้พื้นตรงนี้เป็นหลุมนะผมก็ต้องมาอุด เองอะไรเองนะฮะ ต้องคอยมาอุดนะ เครื่องระเบิดผมก็ยังไม่รื้อนะก็ยังอยู่แบบนี้ฮะ เหตุผลที่ผมวางน้ำไว้ตรงต้นเครื่องอะเวลาเครื่องมันกด machine TNT ลงนะครับ มันจะทำให้ TNT ตอนที่มันเป็นบั๊กร่วงลงมาครับ มันจะพุ่งลงมากกว่าผิดปกติครับอะไรต้องวางนะเพื่อให้มันเป็นหลุมเป็นบ่อ ตอนนี้ก็กำลังอุดอยู่ครับฝั่งนี้ก็ ยังไม่ได้ตีผนังนะตีแค่บางส่วนครับ ตีก็ ตีขอบประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวมาอัปเดตความคืบหน้าในคลิปต่อไปฮะสำหรับวันนี้ก็ไปครับผม ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยฮะสำหรับวันนี้ก็บายครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ